ผสมผสานกับทุกๆอย่างทุกๆวัฒนธรรมทุกสีผิวทุกประเทศชาติ และเขาให้โอกาสคนกลุ่มเหล่านี้ที่เป็นคนต่างด้าว ให้มีโอกาสที่ดีในอเมริกา นั่นคืออเมริกา โอ้โห สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ปัญหามันมีอยู่แล้วแหละไอ้เรื่องการเหยียดสีผิวเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะมัวไปนั่งโวยวายเออไม่แฟร์อย่างงู้นไม่ได้เรื่อง โอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้ จะอุ้นจะอี้ มันไม่ได้ เพราะว่าปัญหามันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นคลิปต่างๆเนี่ยหรือว่าจ่าก็จะเชื้อเชิญพี่ๆน้องๆ คนไทยในอเมริกาหรือคนเอเชียเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกัน ว่าเมื่อเราเจอประเด็นแบบนี้เราควรทำอย่างไร Hey you Hey you Hey you มามา Let's go สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ปะธัมโมสังโฆวันนี้จ่าขอทำคลิปแบบแปลกๆ แปลกแฮมเมาะแปลกแฮมแล้ว แปลก แปลกอีกแล้ว คือมันเป็นเช้าของวันอาทิตย์ครับ แล้วจ่าก็กำลังเอาอ่าไอ้สองตัวนี้ จูดี้ไม่เอา นี่ตัวนี้คือจูดี้ครับ จูดี้หวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีคนทางบ้านก่อนเร็วจูดี้ครับ จูดี้ จูดี้สนใจหน่อยดิ สนใจหน่อยไม่สนใจ ไม่สนใจ โอเค นี่จูดี้ บัดดี้ บัดดี้ บัดดี้อ้วนนะลูก ฮะ บัดดี้มา ไป ก็ ก็จะเป็นทุกเช้าครับ ถ้าใครตามจ่าก็จะรู้ว่าจ่าจะเดินน้องหมาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็จะเดิน เดินแบบนี้แหละครับ เดินทุกเช้าและทุกเย็น มีทั้งหมดเก้าตัวครับตอนนี้ ก็จะพาน้องหมาเดิน ให้เขาหายเหนื่อย เอ้ย ให้เขาเหนื่อย เพื่อเวลาเขาอยู่ในบ้านเขาจะไม่ซน ก็จะพาเดินอย่างเงี้ยทุกเช้าครับ แล้วก็นี่จะเป็นเส้นทางที่จ่าเดินนะครับ นี่ก็บ้านแถวบรรยากาศของจ่า บ้านจ่าเนาะ อ่า บ้านจ่าก็อยู่ตรงหัวมุมนั้นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับพามาดู แต่นี่ก็บรรยากาศแถวบ้านจ่าครับ อ่า น้องหมาก็ดมดมไปครับ เนี่ยบรรยากาศทุกเช้า อ่า นี่ก็เดี๋ยวเดินสองตัวนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปเดินอีกสองตัวนะครับ เดินเก้าตัวทีเดียวนี่ไม่ได้นะ อ่า ทุกคนกำลังเห็นอยู่ก็คงงงว่าเฮ้ย อากาศมันหนาวเหรอ คือเย็นครับเย็น เย็นอยู่ เย็นมากๆ อากาศเย็น แล้วก็ แล้วก็ตอนเช้ามาอุณหภูมิมันยังตกอยู่นะครับ ก็เลยเอาเสื้อให้น้องหมาใส่อยู่ แต่เดี๋ยวบ่ายๆก็จะเริ่มอุ่นๆขึ้นนะครับ นี่จูดี้ จูดี้มา จูดี้มาลงครับ ส่วนจาก็ใส่หมวกครับ แดดนะฮะ แดดเข้าตานะครับ ก็มีสเวตเตอร์หนึ่งตัว แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งก็ ก็ถือว่าหนาว แต่ขอบอกว่า กางเกงขาสั้น <laughs> ขอเอาข้างบนให้อุ่นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเออ โอเค นี่ถ้าใครดูก็จะรู้เลยนะครับว่า บนยอดดอยตรงนั้นเป็นวัดของเนนคำนะครับ วัดเนนคำอยู่ตรงนั้นอ่าแกมาซื้อ วัดทิ้งไว้ก่อนติดคุกนะ อันนี้วัดแกก็อยู่ข้างบนนั้น โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจ่าจะเก็บพามาเก็บบรรยากาศดูบรรยากาศแถวหมู่บ้านจ่านะครับว่า เงียบมากน้อยแค่ไหน สะอาดหรือเปล่าสกปรกไหมอ่าแต่วันนี้ จ่าขอเข้าเรื่องเลยกันเนาะก็ เอ่อประเด็นคิดว่าประเด็นร้อนแรงนะแล้วก็แล้วมันตรงกับสิ่งที่จ่าเคยทำคลิปเก่าๆก่อนๆนี้มาแล้วนะครับก็คือการเหยียด การเหยียดคน การเหยียดคน ทำไมจ่าถึงอยากหยิบยกเรื่องนี้มาคุยอีกก็เพราะแบบนี้ครับ มีคนถามว่าเฮ้ยจ่า จ่าไปเป็นทหารอเมริกันน่ะแต่จ่าก็เป็นเอเชียอยู่ดีแหละโธ่ไม่เท่าเทียมมันหรอกโดนเหยียดโดนดูถูกโดนนู่นโดนนี่ อืม โอเคครับ เฮ้ย Black Lives Matter โหมีกระแสนี่โหคนเอเชียถูกทำร้ายร่างกายมีคนเสียชีวิตเพราะโหถูกแม่งเอเชียนี่แบบเป็น เหมือนเหมือนเศษขยะอะไรประมาณเนี้ยนะครับคำถามนี่ก็ คือคือ บางคนก็เหมือนถามแบบสมน้ำหน้านะแบบ ยังไงอยู่เมืองไทยดีไม่ชอบไปอยู่อเมริกาเป็นไงล่ะอ่าแต่บางคนถามก็เพื่ออยากจะรู้จริงๆครับแล้วก็ แล้วก็ไอการสงสัยหรือการไม่เข้าใจแบบแบบลึกซึ้งก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะ จาก็พูดไปแบบนี้แล้วกันเอาเป็นยกเป็นสองประเด็นนะการเหยียดในกองทัพมีไหมมีครับมี มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วแหละไอไอไอแบบนี้แบบเนี้ย แต่ว่ากองทัพเราไม่เล่นด้วยไง และทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเราก็ ถูก ฝึกและสอน ให้อย่างเงียบ ให้อย่าหุบปาก ให้อย่าเอ่อยังไงอะ อย่าอย่ายอม ถูกรังแกแบบนั้นไง เราจะถูกฝึกถูกสอนอย่างนั้นมาตลอดเลยครับ นะแป๊บหนึ่งนะครับ นะ แล้วทหารแบบอาวุโสหน่อยก็จะเป็นหน้าที่ ที่เขาต้องทำครับเพื่อ เพื่อไม่ให้อ่า ไม่ให้แบบเป็น ไม่ไม่ให้กองทัพมันเน่าหรือมันเสีย หรือว่าหรือว่าปล่อยละเลยไปจนแบบไม่สนใจครับนั่นนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของเป็นหน้าที่ของทุกคนในกองทัพเลยแหละ แล้วเรามีขั้นตอนที่ ที่ดูแลดูแลทหารถ้าเกิด อ่ามันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นสีผิวนะครับ เป็นหญิงเป็นชายเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นเลสเบี้ยนเป็น transgender หรือว่าคนที่ทำแปลงเพศเรียบร้อย เรา ถือว่า ทุกคนคือมนุษย์และเราความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ขอให้คุณมี คุณภาพและศักยภาพในการทำงานของคุณ ที่มีคุณภาพเราก็ มีความสุขแล้วกองทัพก็โอเคแล้วแหละ แล้วเราก็เข้าใจดีว่า แต่ละทหารแต่ละนายก็ความสามารถอาจจะไม่เท่ากัน อาจจะเรียนรู้ไม่เร็วเหมือนกันมันมันมันเข้าใจกันอยู่แล้ว สรุปแล้วทหารเนี่ย ในการเหยียดคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือว่าเหยียดกันเองเนี่ยมีไหมมี มีครับนะ อ่ะโอเค อ่ะ แล้วคราวนี้มายกประเด็นที่สองก็คือคนเอเชียในอเมริกา ความเท่าเทียมกัน การดูถูกดูแคลน มันมีทั่วไปอยู่แล้วมันหยุดกันไม่ได้ มันเป็นสันดานของมนุษย์ที่ ไม่รู้ว่ามันกินมะเขืออะไรขึ้นมาตอนเด็กๆเพราะว่าตอนเด็กๆมาเนี่ยมันไม่ได้มากับความเกลียดชังไง อ่า เด็กๆเกิดมาก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโนอีเน่สักอย่าง แต่ เผอิญว่าช่วงเวลาที่เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยได้ไปรับข้อมูลที่ ไม่เป็นเรื่อง ก็เลยทำให้มีความคิดบ้าๆบอๆที่ชอบดูถูกดูแคลนคนหรือว่าหรือว่าดูถูกศาสนาดูถูกต่างๆอะนะ แต่ของอเมริกาเนี่ยมัน ทำไมทั่วโลกถึงหยิบยกไปคุยเหรอครับ เพราะมันง่ายไง มันแบ่งกันง่ายไงมันพูดฝ่ายพูดฝั่งพูดสีง่ายทำไมเหรอ เพราะอเมริกาเป็นประเทศที่รวบรวมไปด้วยกับคนหลากหลายเชื้อชาติเป็นเมืองที่แบบอ่ะเหมือนถ้าพานแล้วก็ จากพูดง่ายๆก็ ผัดรวมมิตรเออเอาผักทุกอย่างลงมาหมดอะ ผักกวางตุ้งผัก ผักกาดผักนุ่นผักนี่ผักกะหล่ำปีก็โอ้เอามันรวมกันหมดแล้วก็ผัดสเลมะกองเป็นอาหารจานเดียวกันหมดนี่แหละคืออเมริกาผสมผสานกับทุกๆอย่างทุกๆวัฒนธรรมทุกสีผิวทุกประเทศชาติ และเขาให้โอกาส คนกลุ่มเหล่านี้ที่เป็นคนต่างด้าว ให้มีโอกาสที่ดีในอเมริกานั่นคืออเมริกาเอ่อ มันเลยมันเลยแบบมันเลยเห็นไอการประท้วงหรือว่าการย้อนเอ่อไม่ใช่ย้อนแย้งดิการเอ่อการเรียกสิทธิต่างๆเนี่ยเยอะแยะพอสมควรครับเพราะว่าเพราะมันมันเห็นกันง่ายไงพี่มืดพี่ดำพี่เอเชียพี่กะเหรี่ยงพี่แมวพี่โอ้ต่างๆเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกหรอกครับ เอ่อ สองประเด็นเนี้ย สองประสองสองสองประเด็นที่จ่าพูดไปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตลอดอยู่แล้วแหละและมันมีมาตลอด ในคลิปก่อนๆนี่จ่าก็จะพูดไปทำนองที่ว่า ปัญหามันมีอยู่แล้วแหละไอ้เรื่องการเหยียดสีผิวเนี่ยเพราะฉะนั้น เราจะมัวไปนั่งโวยวายเออ ไม่แฟร์อย่างงู้นไม่ได้เรื่องโอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้จะอุ้นจะอี้ มันไม่ได้ เพราะว่าปัญหามันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นคลิปต่างๆเนี่ยหรือว่าจ่าก็จะเชื้อเชิญพี่ๆน้องๆคนไทยในอเมริกาหรือคนเอเชียเนี่ย สร้างภูมิคุ้มกัน ว่าเมื่อเราเจอประเด็นแบบนี้เราควรทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น ไอการที่จะมานั่งโวยวายไปประท้วงดีกว่าเรียกร้องความสิทธิต่างๆเนี่ยมัน มันมันต้นเหตุ เราไปแก้ปลายเหตุดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิ นั่นมันปลายเหตุเราไปแก้ต้นเหตุดีกว่าต้นเหตุก็คือเรื่องนี้แล้วเราจะแก้ไขแล้วเพราะเราต้องอยู่กับมันไงเพราะเราหนีมันไม่พ้นหรอกนอกจากจะย้ายไปที่อื่นแต่ย้ายไปที่อื่นย้ายกลับไปเมืองไทยเหรอ เดี๋ยวคุณก็เจออีกก็อย่างกับประเด็นเรื่องคนอีสานไง บ่ฮู้มันเป็นหยังนะแบบหมู่ปั้นตายเนี่ยนะแต่หาสรรหากำอู้อย่างมาด่ามันมันตึกด่ามันบ่ได้บาหมู่นี่นะเพราะจะได้มันตึงมันตึงบ่ฮู้เรื่อง บ่ด่ามันละ ด่าไปก็อู้กำหมู่นี่ ยังมีความสูงส่งกว่าหัวสมองมันแหม เพราะฉะนั้นผมบ่ด่ามันหรอกจ้าบ่ด่ามัน บ่หมู่ปั้นตายหมู่นี่นะจังมันเถอะ บ่เป็นหยังพี่น้องคนอีสานบ้านเฮามันเป็นหยัง เฮามีความภาคภูมิใจในภาษาเฮา เฮาต้องอยู่กับมัน เพราะถ้าเฮาเกิดเป็นตังบวกบาหมู่หันมันก็อู้ภาษาเฮาบ่ได้เออหันก็ เฮาต้องเกิดเป็นบวกมันจะมีเรื่องลบบาหมู่นี่บาโอ้ บ่ต้องอู้ถึงมันอะ สรุปแบบนี้ครับ จ่าเคยพูดหลายรอบแล้ว สำหรับคนที่ อ่าเคยตั้งคำถามสองคำถามนี้นะครับเกี่ยวกับการเหยียดในอเมริกาเนี่ย ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะ อยู่อเมริกามาเกือบยี่สิบกว่าปีเนี่ย เจอพวกอเมริกันพูดหรือหัวเราะอะไรต่างๆเนี่ยจิ๊บจิ๊บ ไม่ระคายเคืองผิวหนังผมหรอก เฉยๆ เพราะเรารู้ตัวเราเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ เจ็บใจที่สุด และรู้สึกที่ที่เจ็บปวดที่สุดนะ คือพี่น้อง เลือดเนื้อเชื้อไขคนไทยกันเอง ดูถูกกันเองเหยียดหยามกันเองนี่แหละครับ และจ๋าก็เคยพูดคำประโยชน์นี้ไปแล้วหลายๆคลิปเกี่ยวกับการ คลิปต่างๆที่จ๋าเคยพูดเรื่องการเหยียดสีผิว นี่แหละครับ เจ็บปวดที่สุด เจ็บปวดที่สุด คนไทย เหยียดหยามกันเองแล้วแล้วยิ่งลองนึกภาพดูสิ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ในอเมริกา ดันมาเจอ คนไทยเหยียดคนไทยกันอีกไอ้เรื่องไอ้ไอ้ประเด็นอีสานนี่ก็อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมครับก็โอเคอีกประเด็นนึงแต่ลองคิดดูดิ มาข้ามน้ำข้ามทะเลเจอคุยพูดภาษาไทยแล้วก็มีความสุขเห็นคนแบบโอ้อยากจะไปนั่งคุยอู้ภาษาไทยพูดกำมงกำเมือง ถูกเหยียดถูกเหยียดซะงั้น เออครับผมผมบอกแล้วนะครับขอยืนยันนอนยัน นั่งยันแล้วก็ยังขอ พูดคำเดิม การเหยียดการดูถูกคน มันไม่ใช่เป็นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ มันเป็นสันดานของมนุษย์ครับ ที่ แอบก็เยอะ <laughs> แอบแอบแบบไม่พูดไม่จาเลยพอลับหลังก็นะเล่นทุกดอกนะครับ มีเยอะครับมีเยอะเพราะฉะนั้น เอ่อเรียนรู้อยู่กับมันครับแล้วก็ เอ่อแต่ของอเมริกาเนี่ยมัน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 บ่งบอกได้ใช่ไหมเพราะว่าอ๋อพี่มืดอยู่ตรงนั้นอ่าเราไม่อยากยุ่งด้วยก็เดินไปอีกทางนึงเฮ้ยพี่ขาวอยู่นั้นเราไม่อยากยุ่งด้วย เราไม่อยากยุ่งเกี่ยวเราก็เดินไปอีกทางฮะ แต่ ประเทศไทยเดินไปไหนหนีหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับเพราะว่า <laughs> เราไม่รู้เนี่ยหน้าตาคล้ายกันหมดนี่ <laughs> อ่าแต่ว่าประเด็นอ่า เอ่อไอไอคลิปขับเฮาของเด็กไอไอที่เหยียดคนอีสานเนี่ยจ๋าว่านี่ยังถือว่าเล็กน้อยครับแต่ก็ดีแล้วครับที่ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพื่อให้ ให้ให้ทุกคนให้คุณค่ากับคำว่ามัน คุณค่าของคำว่าเป็นมนุษย์นะครับว่ามันมีมันควรที่จะมีความเท่าเทียมกันมากน้อยแค่ไหนครับ นะก็ก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับโอเค อ่ะ ยังไงวันนี้จ่าก็ขอตัวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายอ่ะพามาดูบรรยากาศ จ่าพาน้องหมามาเดินนะครับ <laughs> พามาคุยเรื่องซะยาวเลยสิบสองนาทีแล้วโอ้ปัดโทปัดโทแม่จ้าโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อ่าทุกคน นี่ครับบรรยากาศ เห็นป่ะจ่าอยู่แถวบ้านนอกนะ มีคงมีเขามีป่ามีทุ่งนามีทุ่งหญ้ามีถนนอ่ะถนนดินแดงด้วยโอ้โห มีที่ไหนแล้วเนี่ย เนี่ยจ่าก็เดินอย่างเงี้ยทุกเช้าเลยครับ อันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วพระอาทิตย์เริ่มออกมาเปี้ยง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 แล้วครับเนี่ย เอาเอาเอา น้องหมาจะอึๆแล้วครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ๋อน้องหมาอึอึ จบคลิปด้วยน้องหมาน้องหมาอึอึนะครับ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผม